เจ้าสบายดี สบายดีทุกคน วันนี้สาวลินพามานาเนาะ มาดำนาเด้อพี่น้อง มาดำนาอยู่นาเนี่ย จ้างคนดำนามื้อนี้เนาะ สาวลินจ้างคนดำนามื้อนี้ ดำนาบ้านแม่พี้แหละ บ้านพ่อน้ำสร้างพี้เนาะ แต่คลิปก่อนหาแม่นนาอยู่บ้าน อยู่บ้านกระดาน นาบ้านกระดานนะหยอด หยอดเอา แต่นาแม่อยู่บ้านพ่อน้ำสร้างนี่ เราจ้างดำเอาเนาะ เราจ้างดำเอานี่ เนาะ อเล็กเพิ่นดำ เพิ่นไถนา ถ้าอเล็กไถนานี่ อเล็กซานเดอร์ไถนาอะไรนี่ได้ เห็นบ่นี่ทุกคน ลูกชายไถนา อเล็กซานเดอร์นี่ ค่อยแน่ลูก อเล็กไถนาใกล้สิแล้วเลยนี่ ปีนี้เพิ่นก็ได้ซอยแล้วนี่เนาะ ซอยไถนานี่ น้อยๆ อันนี้ได้มานั่งหยังในนี่ มันแดดนะ ฮะ ตัวมานั่งหยังในนี่ ฮะ นั่งแดด คือบ่เข้าฮ่ม แล้วอะไรลงไปดำนาพุ้น ไว้ ไปหน้าดำนา ที่ตั้งกระเจ้าดำนาอยู่ นี่เนาะทุกคนเนาะ นี่ คนงานดำนานี่ มีแต่ผู้ดำไวๆ เด้อ บ้านกระดานเด้อ นี่ดำนา จ้างคนบ้านกระดาน บ่อึดบ้านกระดานนี่ ใครอยากจ้างมาจ้างได้ บรรยากาศอยู่นาเนาะทุกคน นี่สาวแพทย์ก็มาดำนา เงยหน้าขึ้นมาแน่สาวแพทย์เอ้ย ดีเนาะ <laughs> เพิ่นดำนาไว้ได้นี่งาม คนก็งามดำนาก็งาม โอ้ย อยากจ้างไปเป็นลูกสะใภ้แม่ย่าได้เนาะ <laughs> รับจ้างวันหนึ่ง80,000เด้อดีเด้อ นี่แหละ ขอถ่ายรูปก่อนบาท <laughs> นี่แหละสองสาวคนดำนา เกต จักมือเลยมาดำนานี่ สองมือนี่เนาะเฉพาะหน้าทงนี่สองมือ คุณหญิงกาลเกตว่าสองมือ เพิ่นไปส่งทงอื่นอีกก็บ่ให้ว่าบ่นับ คนเก่งนะนี่ ไปทุกมือทุกมือ ไปดำนาน่ะ ขอถ่ายภาพก็เด้อบาทหนึ่งเด้อ แล้วสิลงไปดำซอยดอกนาน่ะ <laughs> แล้ว เออสิลงอยู่ ถ่ายรูปก่อน ถ่ายวิดีโอก่อนจะสิเอาลงอยู่ นี่ก็แม่นเนาะนี่ แม่นนี่เพิ่นกำลังสิลงดำนาคือกันนี่
ถ่ายวิดีโอนั่นก็นะ
ถ่ายวิดีโอแหละ
โอ้ย เป็นจุ้ง
เออ ดีแหละ ดีแหละ นี่แหละเนาะทุกคน ดำนา ชาวนา ดำนา พักผ่อนกินน้ำเย็นได้นี่ได้ มันแดดแห้งกับพักผ่อนเนาะ ย่านเป็นลม นี่ เข้าไปเบิ่งเด้อ ใครอยากเห็นตัวเอง <laughs> เข้าไปเบิ่งได้เด้อ เจ้าสบายดี สาวน้อย เจ้ามาดำนามื้อนี้มีความรู้สึกแนวใดเนาะ
เมื่อยจะตาย
<laughs> ยอดเนี่ย มีความรู้สึกแนวใดเนาะมาดำนามื้อนี้นะ
บ่หานเอา
เมื่อยเนาะ เมื่อยจนอยากตายแล้ววะ บ่ตาย เมื่อยซื่อๆ พักผ่อนจักหน่อยก็มีแฮงมา
ผ่อนหย่อนกาย
เออ พักผ่อนหย่อนกาย นี่แหละ ป้าดำนาเก่งได้ คนเฮาก็บ่แม่นว่าบ่เก่งเนาะ บ่แม่นเครื่องจักรเครื่องรางหัก โอ้ ดำได้หลายได้อพี่น้อง อู้ ได้เป็นเท่าไรไฮ่เลยนี่ นาท่งบักกุ่งกว้างนี่ สองมือมาจัดการเกือบแล้ว มื้อแลงพู้นแหละจังสิได้เห็นผล <laughs> เออหัวแรงเอาใหม่ <laughs> ดำนากับกองก้นแน่แหละเนาะบ่ได้คันบ่กองก้นสีดำนะได้เบิ่งแม่นบ่ดำนานี่กองก้นอยู่บ่ <laughs> ดำเป็นอะไรเนาะดำบ่กองก้น แห้งนี่มันเลยเป็นขาวๆนี่อเล็กดำได้ไหมลูก ป้าโทดำบ่เป็นว่ะ
อันนี้จอบกินน้ำสังเกตจอบกินน้ำเด้อพี่น้องเอ้ย
เออ จอกกินน้ำเนาะนี่ จอกบ่อันนี้ฮะ
จอกแล้วนี่จอบกินน้ำคนบ่ได้กิน
โพดโพหมักโมหมักแตงเจ้าของนาเนาะในซ้ายจอกนะ มันคือไฮเทคเลยเนาะ นัด นัดนัด <laughs> ลินน้ำ ดูดน้ำใส่นาเด้อ มีเด็กน้อยลินน้ำพร้อมนี่ มีเด็กมันรินน้ำพร้อมเด้ ขึ้นมากินข้าวกินน้ำแล้วก็กินหมักต้องเด้อนี่เด้อ
ดีแล้ว
เอาอีกเลย
มาเบิ่งแล้วฮะ นี่กินหมักกินส้มนี่กินข้าวหากินแล้วแล้ว กินส้มหมักต้องได้นี่ กินส้มหมักต้องเด้อ นี่ นอนพักผ่อนเว้ากันเรื่องนั้นเรื่องนี้ <laughs> อันนี้หากินส้มนี่ ผู้คนกล้าเก่งๆนี่พระอยากได้ก็ติดต่อมา ราคาเป็นกันเอง
เงยหน้าขึ้นดีกว่า
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บเนาะ
มาเด้อมาเด้อ
มามามา อัน เอาเข้าปากให้เบิ่งหน่อยที
เจ้ากระจับเป็นหน่วยให้ลองขับปาก
โอ้
เอ้ผมลอง
เออ
มันก็แค้นตายเหรอ
อ้าวเวลาเป็นหนาวทางมาจากก็อ๋อว่าทำไมข้าวล่ะเห็น
นั่น
นี่นี่นี่
แต่สิเป็นน้ำลาย
เอออะไรเนี่ยมาเออหาให้หรอ
ตัวหนึ่งอ่ะเสียเงินเท่าไหร่วะ199 บาทพอได้6 เดือนนะ โอน
กินส้มหมักตอง มาแซ่บแซ่บ
บ่ว่า คาดไว้แท้มันจะบอกแข็งบ่ จ้าบ่พอ แต่ว่ากระเป๋าเงินอยู่บ่ห้อยใช่ไหม
เบียร์
มันบ่พอบ่พอหลายบ่ได้ดอก
บ่ลอยหมัดบ่
บ่พอสองไห้นี่บ่พอ
200 200
300ลูกโลด
สองไห้